สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีครับ
ค่ะก็ คุณพ่อนะคะเป็นคุณพ่อของน้องคิปเปอิปเปแล้วก็เทปเปค่ะแล้วก็สนใจในการส่งลูกมาเรียนเปียโนนะคะก็เลยอยากจะให้คุณพ่อเล่านิดนึงค่ะว่า ดนตรีมันมีประโยชน์ยังไงลูกเรียนแล้วเป็นยังไงบ้างคะพัฒนาการของเด็ก
ครับ ก็ คิดว่าดนตรีเนี่ยมันเป็นภาษาสากลก็ หมายความว่าถ้าเด็กๆได้เรียนรู้ตั้งแต่ตอนยังเด็กเนี่ยแล้วมันก็จะเป็น สิ่งที่อยู่ติดตัวเขาไปตลอดชีวิตฮะ วิชาการเนี่ย เรียนความรู้มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ผมคิดว่าดนตรีเนี่ยมันไม่มีการเปลี่ยนอะไร
ๆอืม
ฮะ ก็เลยคิดว่า หลังจากที่วันธรรมดาเขาไปเรียนวิชาการมามากพอแล้วเสาร์อาทิตย์ที่มีเวลาว่างก็อยากจะให้ได้มาเรียนรู้กัน เล่นดนตรีครับ
ค่ะ
โดยไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นเครื่องดนตรีอะไรครับ
แล้วก็เด็กๆเป็นไงบ้างคะหลังจากที่เรียนแล้วรู้สึกว่าการพัฒนาการของเขาอะค่ะ
ก็ ไม่ว่าเขาจะเล่น เก่งหรือไม่เก่งแต่ว่าเขา ก็มีความผ่อนคลายครับในการเล่นดนตรีนะ มากกว่า มากกว่าวิชาการครับผม
ค่ะ คุณพ่ออยากฝากอะไรถึงผู้ปกครองหรือว่าพ่อแม่ที่กำลังกังวลใจว่าดนตรีจะมีประโยชน์หรือว่าทำให้สะดุดการเรียนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อยากจะฝาก ให้กับผู้ปกครองท่านอื่นๆนะคะ ได้
ก็ตรงกันข้ามอะครับดนตรีมันกลับจะช่วยทำให้เด็กรู้จัก การใช้สมองรู้จักการ จับจังหวะรู้จักการ วางแผน ทุกๆอย่าง
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นมันก็จะ ส่งผลทางอ้อมกับ เวลาที่เขาได้ไปเรียนหนังสือนะครับ
ค่ะ แล้วตัวคุณพ่อเองชอบดนตรีไหมคะชอบ
ก็เล่นครับดนตรีก็สมัยเด็กๆสมัยเรียนก็เล่นตลอด มันทำให้เราได้เข้ากลุ่มกับเพื่อนๆด้วยฮะ คือการเล่นดนตรีเนี่ยมันมีประโยชน์อยู่แล้วครับ อย่างน้อยก็ ทำให้เขาเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน
ค่ะ
ครับผม
คุณพ่อเลือกดนตรีอะไรคะที่เล่นประจำ
ก็เล่นกีตาร์ครับ
สมัยวัยรุ่นใช่ไหมคะ
ครับเล่นกีตาร์สมัยก่อนมันไม่ได้มี YouTube มีอะไรให้หาฟังกันง่ายๆก็ต้องล้อมวงเล่นกันครับ
ค่ะ
ฮะ
เห็นลูกร้องเพลงเก่งด้วยใช่ไหมคะน้องคิปเป
ใช่ใช่ครับ
เล่นคู่กับคุณพ่อตั้งแต่เด็ก
ครับ ก็ จะทำให้เขาอารมณ์ดีอะครับพอเขาอารมณ์ดีแล้ว เวลาไปทำอย่างอื่นในชีวิตนะฮะไม่ว่าจะเป็นการไปเรียนหรือว่าไปทำงานหรือว่าการเข้าสังคมผมคิดว่าก็ มันเป็นพื้นฐานที่ดีครับ ทำให้เขาจิตใจอ่อนโยนผ่อนคลายมองโลกในแง่ดีฮะ
ค่ะ
ครับผม
ก็ขอบคุณมากนะคะคุณพ่อสำหรับวันนี้นะคะ
ครับผมครับยินดีมากครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ